สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วย สัตว์น่ารัก เด็กๆชอบไหมคะ สัตว์น่ารักเนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบเราจะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยสัตว์น่ารัก เรื่อง สัตว์เลี้ยง animal animal สัตว์เลี้ยงคือ สัตว์ที่เราให้การเลี้ยงดู ให้การจัดหาและทำความสะอาดที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ รวมทั้งยังช่วยรักษาโรคให้แก่สัตว์ และเลี้ยงดูจนสัตว์เจริญเติบโตแข็งแรงและสมบูรณ์ค่ะ ประเภทของสัตว์เลี้ยง สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่น และเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เช่น นก แมว สุนัข กระต่าย และปลาค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น ไก่ เป็ด หมู วัว และปลาค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย และสุนัขค่ะ เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ cat cat แมว dog dog สุนัข rabbit rabbit กระต่าย bird bird นก fish fish ปลา pig pig หมู horse horse ม้า chicken chicken ไก่ duck duck เป็ด sheep sheep แกะ buffalo buffalo ควาย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง และคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ คุณครูแนนจะให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูแนนจะบอกนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟัง คุณครูแนนจะให้เด็กๆพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คนละ2คำค่ะ พร้อมแปลเป็นไทยด้วยนะคะ เช่น 1 dog dog สุนัข 2 cat cat แมว เป็นต้นค่ะ ให้เด็กๆส่งกิจกรรม ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูแนน ตรวจชื่นชมกันด้วยนะคะ คุณครูแนนรอชื่นชมเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอ และสอนให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษพร้อมแปลไทยเกี่ยวกับคำศัพท์สัตว์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ